คือแบบน้ำตาจะไหลว่าดีขึ้นจริงๆ
ใช่ หนูดีใจมากเลยอะ จากที่หนูแบบไม่
จะร้องไห้จริงๆ
ไม่มีอะไรเลย แต่ว่าตอนนี้หนูมีทุกอย่างแล้ว หนูดีใจมาก
แล้วสำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหม เราได้ดูแลบุพการ
ใช่ค่ะ
ี สักลายมือกับอาจารย์ออยไปชุดมหาเศรษฐี วี ไอ พี สักมาอยู่กับอาจารย์ออยมานานแค่ไหนแล้วคะ
อ่า สองปีแล้วค่ะ
สองปีแล้วอะจากจุดเริ่มต้นเลยที่มาสักกับอาจารย์ออยเป็นยังไงบ้างตอนนั้นเราทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรคะ
ปล่อยรถเช่าค่ะ
ปล่อยรถเช่าจุดเริ่มต้นเรามีรถอยู่กี่คัน
ตอนแรกมีประมาณคันสองคันเองค่ะก่อนมาสัก
คันสองคันก่อนมาสักนะคะแต่ปัจจุบันนี้นะคะอยู่กับอาจารย์ออยมาปีกว่าเกือบสองปีเนาะเป็นยังไงบ้างธุรกิจ
ค่ะ ค่ะ นี่มี สิบเก้า คันแล้วค่ะ
สิบเก้าคันแล้วนะคะคือช่วงเวลาแบบปีกว่าๆเองนะไม่ถึงสองปีเติบโตขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะจากรถคันสองคันตอนนี้สิบเก้าคันแล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วจุดเริ่มต้นที่เรามาสักกันเนี่ยคือความหวังของเราคืออะไรบ้างคะ
ก็อยากมีรถเยอะๆมีลูกค้าเยอะๆ
เยอะได้แล้ว
แล้วก็อยากมีบ้าน
อืม ตอนนี้เก็บเกี่ยวได้ขนาดไหนแล้ว
ก็ ตอนนี้มีทุกอย่าง
มีทุกอย่างแล้วนะคะชีวิตดีขึ้นเรื่อยๆเลย
ใช่ค่ะถูกหวย
นะคะ
สาม ตัวด้วยนะ
<laughs> ถูกหวยสามตัวตรงเลยเหรอ
ใช่ค่ะสาม
สุดยอดคือไม่ได้ดีด้านการงานอย่างเดียวนะดีเรื่องโชคลาภด้วยนะคะ
ตัวตรงเลย ใช่ค่ะ
คือดีขึ้นทุกทิศทุกทางเลยแล้วบอกว่าคือเราอ่ะดีขึ้นมาเรื่อยๆเนาะอยู่กันมายาวนานมากวันนี้ก็แบบได้มาเสริมบารมีเพิ่มมาเติมบารมีแล้วก็มาเล่าสู่อาจารย์ฟังว่าเนี่ยจำได้ไหมเนาะวันนั้นอาจารย์จำได้จากที่แบบว่า
ค่ะ ใช่ จ้ะ มีคันสองคันเองก่อนมาหาอาจารย์
มีคันสองคันยังคุยกับอาจารย์เลยอะ
แล้วก็บอกปู่ให้ช่วยหน่อยให้หนูประส่บความสำเร็จในชีวิตปลดหนี้ปลดสิน
ใช
แล้วหนูก็ได้มีทุกอย่างในวันนี้
ได้มากขึ้นมีทุกอย่างในวันนี้เราได้ให้เงินแม่เราด้วย
ใช่
คือเขาเป็นคนที่รักแม่มากเลยนะบอกว่า
ใช่ หนูกลับไปกราบเท้าแม่ที่ต่างจังหวัดทุกอาทิตย์เลย กับพ่อ พ่อกับแม่อะ หนูบอกตรง หนูดูแลเขาตลอด
ที่สุดนี่คือที่สุด
ใช่ค่ะ หนูก็เลยประสบความสำเร็จตลอดเลย
มากขึ้นมากขึ้น
ใช่
แล้วเราก็ได้อย่างที่เราต้องการจริงๆนะคะแล้วเราจะสำเร็จมากขึ้นอีกนะวันนี้อาจารย์ก็ให้ลูกศิษย์เนี่ยเฮงเฮงรวยรวยปังปังยิ่งขึ้นไป
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ